พามาดูข้าวนะคะ ข้าวออกรวงสวยๆเต็มเลยค่ะ ข้าวตรงนี้มาจากการซื้อฟางมาห่มดินนะคะ ตอนที่ขุดโคกหนองนาใหม่ๆ แล้วก็ ทิ้งเอาไว้แบบนั้นเลยค่ะ ไม่ได้มีการใส่ปุ๋ยบำรุงดูแลอะไร ได้แต่น้ำฝนล้วนๆนะคะ แต่นี่ค่ะ ดูความเจริญงอกงามของข้าว ดินที่ข้าวเขาขึ้นตรงนี้นะคะ จริงๆเป็นดินก้นบ่อนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าดูแล้วก็คือข้าวตั้งกอ แล้วก็ออกเมล็ดงาม เมื่อกี้ลองบีบดูเมล็ดข้าวแล้วนะคะว่า ข้าวเนี่ยฝ่อหรือเปล่า มีเมล็ดไหม บีบดูแล้วนะคะ มีเมล็ดนะคะ ไม่ฝ่อ แล้วก็ ดกมากเนี่ยค่ะ ยาวเป็นแถบนู้นที่เป็นเหลืองทองอะค่ะ เมล็ดข้าวหมดเลยนะคะเนี่ย เหลืองเต็มไปหมดเลย ก็กะว่าจะไม่เก็บเกี่ยวหรอกนะคะ หรือไม่แน่เดี๋ยวดูอีกทีนึง อาจจะ เกี่ยวเอาไว้แล้วก็เก็บไว้ทำพันธุ์ ฤดูกาลหน้าเอาไว้โรยตามขอบบ่ออะไรแบบนี้นี่แหละค่ะ กันดินสไลด์นะคะ จนกว่าต้นไม้จะเติบโต ก็ให้ข้าวช่วยยึดหน้าดินไปก่อน นะคะ สวยงามเชียวค่ะ ข้างๆต้นข้าวเป็นต้นไผ่นี่ ก็เจริญงอกงามดีเหมือนกัน ลาไปกับบรรยากาศ รวงข้าวสีทองนะคะ ข้าวเขาเริ่ม แห้งแล้ว สวัสดีค่ะ